โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการ์ดเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ มั่นคงเสมอ ใจค้านชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่า เส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยังยืนยัน ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจใฝ่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เผยคำ แม้ไม่เห็นงาม โปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสมจากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือดวงใจ ผิดมากแค่ไหน หากวันนี้ใจขอสิทธิ์เผยคำ แม้ไม่เห็นงามโปรดให้เกียรติฟังสักครา สิ่งที่สะสมจากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า ข้าคือ ดวงใจ
โอเคนะครับ คันนี้นะครับก็มีติดตั้งนะครับคันนี้ติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ คันนี้ติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้วทั้งชุดเลยนะครับ ก็เป็นอีกแนวหนึ่งสำหรับการฟังที่นะครับ ก็คนละแนวกันนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนชุด ใหม่หมดเลยนะครับชุดซับเป็น12นิ้วจากค่าย Exart นะครับ Power Amp ขับเสียงกลางเป็นของ Orion นะครับ 1,000.4 เป็น Power Amp ชนิด AB นะครับ Power Amp ขับ Subwoofer นะครับเป็น Power Amp Digital จากค่าย Exart นะครับ ขับซับจะเป็น Exart นะครับขับเสียงกลางจะเป็นของ Orion นะครับ ประตูคู่หน้านะครับเป็นขนาด8นิ้วนะครับจาก Orion นะครับ ถัดไปเป็นแหลมจานขนาด5นิ้วจาก Orion นะครับคู่หลังเป็น เสียงกลางย่านต่ำนะครับของ Ground Zero นะครับตัวนี้ฟังดีมากเป็นเสียงที่ ฟังแล้วอบอุ่นเสียงกลางนี่ชัดมากครับผม เสียง แหลมจานเป็นของ Ground Zero แหลมตัวนี้เสียงซุบซิบน่าฟังมากนะครับแหลมที่มีเสียงที่ฟังแล้วพริ้วสบายหูมากแล้วก็ฟังดังเนี่ยแบบมันมากๆเลย สำหรับ Ground Zero นะครับ Orion ก็จะเป็นเสียงกลางสูงนะครับตัวนี้ นะครับ แหลมก็จะเป็นแหลมค่อนข้างที่จะเน้นฟังดัง นะครับ ข้างคู่หลังเนี่ยจะเน้นฟังดังแล้วก็ เราในระยะรอบๆรถเนี่ยรายละเอียดดีมากๆครับ ขับ sub นะครับ เพราะว่าแอมตัวเล็กนะครับ แต่พละกำลังสูงมากครับ ตัวนี้สามารถเขย่า sub 12 นิ้ว AL ได้เลย แต่ชุดนี้เขย่าใน sub 12 นิ้วซีรีส์แค่นี้ก็บอกเลยครับว่าถ้าเกิดเปิดเพลง dance เนี่ยครับ รถนี่บวมยังปี๊บเลยครับ ก็ จบสวยงามนะครับ ในรูปแบบติดตั้งที่ก็ดูสบายตาเรียบร้อยนะครับ แข็งแรงนะครับ ใช้งานได้จริง รูปแบบของติดตั้งเบาะเนี่ยก็มีแนวเอียงที่กำลังนั่งสบายนะครับ แม้ว่าขยับเบาะเดินหน้ามาก็ยังคงใช้งานได้ ทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของเบลต์กลางนะครับ ในเรื่องของเบาะเนี่ยครับ ยังคงยกขึ้นยกลงได้ ปกตินะครับ ปรีจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ งานเปิดหน้าดอกนะครับ ก็เรียบเนียนนะครับ เรียบเนียน 100% นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ คันนี้ว่าเป็นชุดไหน ก็เตรียมแคปหน้าจอ69,000 บาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ แคปหน้าจอก็ได้เลย คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมหลายรายการนะครับทำให้ราคาก็ ขยับขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าในชุดราคานี้เลย แต่ถ้าเพิ่มเติมตามนี้นะครับ ก็มีอีกเพิ่มเติมอีกหลายรายการ อย่างเช่นการเปิดหน้าดอก ไฟประตูอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ อันนี้เพิ่มเติมแหลมจานเป็น 5 นิ้ว เพิ่มเติมคู่หลังจาก 6.5 เป็น 8 นิ้ว Ground Zero เปลี่ยนจากแหลม Orion เป็น Ground Zero นะครับ เพราะว่า เหตุผลที่เปลี่ยนก็เพราะว่านะครับ 1 คือ Ground Zero เนี่ยเป็นเสียงที่ฟังแล้วมีความอบอุ่น เนื้อฟังแล้วสบายหูเนียนหูมาก เสียงอวบใหญ่หนาน่าฟังมาก เสียง Orion ก็จะเป็นกลางสูง ก็จะได้เรื่องของความหวานความ ดัง แต่ก็ ต้องมีระยะฟังสักหน่อยหนึ่งนะครับ ในการที่มีระยะฟังสักหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเป็น ระยะ 20-30 เมตรรอบรถเนี่ยนะครับ เราจะยกให้ตัวGround Zero ตัวนี้ก็จะเป็นพระเอกในระยะ ไกลออกไปเกินจากนั้นเนี่ยคู่หน้าก็จะเป็นพระเอก ในนี้ถ้าเราเสริมทับกันปั๊บเนี่ยมันก็จะได้ทั้ง ในระยะ ใกล้แล้วก็ไกลเนี่ยก็จะฟังดีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวหลังจะฟังดังไม่ได้นะครับ หวดกันแบบมันๆเนี่ยก็มันมากๆเช่นเดียวกัน แต่เอกลักษณ์ของเสียงเนี่ย ก็จะแตกต่างกันไปนั่นเอง คู่หน้าก็ฟังดีครับ คู่หลังก็ฟังดี แต่คนละลงความถี่คนละช่วงกันเท่านั้นเอง จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจเครื่องเสียง 4 ประตูนะครับ ต้อง Ks Sound ชลบุรีเท่านั้นนะครับ รับรองเลยเลยว่า ไม่ผิดหวังนะครับ อาจจะต้องเดินทางไกลกว่าเดิมอีกสักหน่อย นะครับ อาจจะแพงกว่าเดิมอีกสักนิดนะครับ แต่ด้วยของคุณภาพแล้วแลกมาด้วยความที่มีคุณภาพแล้ว นะครับ ก็คุ้มค่านะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ